มดดำช็อกลีน่าจังกระชากวิกแพรรี่ ยันไม่ได้จัดฉาก รับช็อก ยันไม่ได้จัดฉาก หลังจากมีประเด็นร้อน ปมดราม่าแพรรี่ไพวันและลีน่าจัง กับการดึงวิกผม ในรายการช่อง YouTube ของมดดำคชาภา จนเป็นเรื่องราวออกมาโต้ตอบกันไปมานั้น ล่าสุดคนกลางอย่างมดดำคชาภาก็มาร่วมงานฉลองก้าวสู่ปีที่ 8 อมรันเทคฟีนิกซ์เจ้าตัวก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไร และไม่ได้โปรโมทด้วยนะ เหมือนว่าเราไปถ่ายโฆษณา แล้วเขาบอกว่ามันจะต้องมีรายการ online support แล้วกว่าเราจะว่าง มันก็ว่างหลังเที่ยงคืนทุกวัน จะมีใครที่จะมานั่งรอเราถ่ายเที่ยงคืนได้ จนวันหนึ่งทุกคนก็แก้ปัญหาด้วยการเอารายการนี้เลยแล้วกัน ต้องขอโทษแพรรี่กับแม่รีน่าต้องขอโทษทั้งคู่จริงๆ จากวันนั้นเราจะถ่ายแค่2เทปอยู่แล้ว บ้านมดก็มีหลายห้อง ก็เลยให้คุณลีน่าจังอยู่ตรงโน้น ปรากฏว่าพอจบทีมงานก็บอกว่าขอไลฟ์สดหน่อย พอ 5 4 3 2 1 แม่รีน่าจังเขาก็เล่นใหญ่อยู่แล้ว บางคนถามว่าทำไมเล่นใหญ่ขนาดนั้น เราก็รู้นะว่าเวลานางเล่นแล้วเบรกไม่อยู่ เราก็เข้าใจนาง แต่แพรรี่อ่ะใครจะไปจับหัวเขา เขาก็จะบอกว่าแม่อย่าเล่นผมหนูเลย อันนี้คือเขาพูดกับมดดำส่วนตัวอยู่แล้ว นางก็ไปเล่นหนังให้พี่พจน์อานนท์ใช่ไหมล่ะ แล้วโดนกระชากวิกผม อันนี้ก็มีการเตรียมกันมาก่อน มันเป็นหนัง แต่อันเนี้ยเราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะ เหมือนกำลังจะไปกอดลากัน แล้วก็ดึงหลุดออกมาจริงๆ เรารู้เลยว่าแพรรี่น้ำตาไหลเลย ทั้งยอมรับว่าวินาทีนั้นถึงกับช็อกเลยทีเดียว ใครจะไม่ช็อกล่ะ ช็อกว่าทุกอย่างกำลังจะจบดีๆ ตอนนั้นนางก็เดินไปร้องไห้ในห้องน้ำ คือมดดำวิ่งออกมาบอกว่าพี่แพรรี่เขาร้องไห้ แต่ตอนนั้นเราก็ช็อกอยู่ รู้ว่ามันหนักแล้ว เราก็รีบบอกว่ารีน่าขอคุยด้วยหน่อยสิ ตอนนั้นเขาไลฟ์อยู่นะ เพราะบ้านแพรรี่ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านเรา ในระหว่างที่เขาไลฟ์อยู่ทุกคนก็อึกอึกอักอักว่าจะบอกกับพี่รีน่ายังไง เพราะเขาก็ต้องไปถ่ายต่อไป ก็เลยเอางี้มดดำตัดสินใจบอกเองแล้วกัน ว่าต้องขอโทษเขานะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เคลียร์ใจกันแบบ3คน เพราะตนก็ยังทำงานต่อ จนมารู้ตัวทีหลังก็งานเสร็จ เปลี่ยนชุดว่าแพรรี่ไลฟ์สดไปแล้ว เขาก็ไม่ผิด เขาพูดคำหนึ่งที่เราสะอึกนะ ว่าวิกของเขาก็เหมือนหัวครูเขาไปดึงของเขา เขาก็รู้สึก แต่คุณลีน่าจัง เขาก็บอกว่ามันคือการแสดง แต่เราก็ไม่รู้ เพราะมันไลฟ์อยู่ ทั้งยืนยันว่าไม่มีการจัดฉากเรียกเรตติ้ง ไม่เคยจัดฉากอยู่แล้วชีวิตนี้ ถ้าจัดฉากแบบนี้คงไม่จัดฉาก เพราะชอบอยู่เฉยๆ ก็รู้จักมดดำอยู่โดยวันนั้นล่าสุดลีน่าจังก็ขอโทษว่ารู้สึกผิดที่ตนลงคลิปไป แต่ตอนเช้ามาลีน่าจังไลฟ์เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยใช่ไหมวันนั้นเขาบอกว่าเขารู้สึกผิดคือมดดำบอกว่าที่นางคุยกับมดดำนางคงช็อกจะเล่าถึงต้นเหตุการมาเจอกันของแพรรี่และลีน่าจังว่าเริ่มจากตีท้ายครัวที่ตนไปรับปากลีน่าว่าจะหางานให้จริงๆแล้วเอาจากใจไม่ได้เป็นคนดีนะแต่ก็แอบสงสารนางอะเหมือนคลินิกที่นางไปทำก็ปิดนางไม่มีรายได้เราก็รู้สึกว่าอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยเมื่อก่อนเราก็เคยหากินกับเขาเราพูดกันตรงๆตอนที่เราอยากจะสัมภาษณ์อะไรแรงๆเราก็เอาเขามาแล้ววันนั้นเขาก็อุตส่าห์มานั่งรอ 4-5 ทุ่มแพรรี่อีกแพรรี่นี่หนักกว่ามานั่งรอตั้งแต่ 5 โมงนะแต่บ้านมดดำเหมือนมานั่งเล่นกันอยู่แล้วแล้วเหตุการณ์มันตีหนึ่งกว่าก็ได้แต่ขอโทษทั้งสองฝ่ายนะจากใจจริงทุกอย่างเลยไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วว่าไม่ได้จับทั้งคู่มาเจอกันนะคนละเทปคือเราถ่าย2เทปคือแพรรี่เองอะนางก็น่ารักนะนางก็อุตส่าห์รออะขนาดเราจับแยกห้องแล้วนะทั้งนี้เมื่อถามมดดำในฐานะคนที่อยู่ในเหตุการณ์โดยลีน่าจังก็ว่าเขาทำไปด้วยความเอ็นดูมดดำพูดกับเขานะแม่โลกนี้มันเปลี่ยนยุคไปแล้วเนาะเมื่อก่อนเราด่าคนเปรียบเทียบคนอาจจะดีอาจจะดังหมายแฉแต่เช้าอ่านอักษรย่อเนี่ยดังจริงๆอันนี้พูดกับลีน่าจังเลยนะพยายามอธิบายให้เขาเข้าใจว่าแม่เรากำลังตกยุคอยู่หรือเปล่าก็ถามนางไปเมื่อวานนางก็เหมือนฟังเช้ามานางก็ไม่ฟังแล้วอะอีกฝั่งก็โพสต์ไม่หยุดพูดจริงๆไม่ควรทำอะไอการไปกระชากคือปะทะคารมการสนุกสนานมันโอเควานถ้าพูดกันแบบเป็นกลางเลยนะแพรรี่อดทนสูงมากเพราะตอนแรกมีการพูดถึงแฟนเขาเขาอดทนมาตลอดแต่สิ่งที่เขารับไม่ได้คือการดึงวิกว่าวันนี้หนูแต่งหญิงแล้วนะนางก็พูดอย่างนี้ลีน่าจังก็บอกว่าจะคิดมากทำไมอยู่ตรงกลางก็เพราะเราเป็นคนเอาเขามากูไม่เคยอย่างนี้เลยในชีวิตจริงๆช็อกมดดำว่าอย่างไรก็ตามเมื่อถามถึงอีกฝั่งประเด็นร้อนที่โมอามีนาออกมาเปิดใจถึงมดดำว่ารู้สึกเสียใจและร้องไห้ถึง3วัน3คืนปมโดนมดดำและหนุ่มกรรชัยว่าหลังให้สัมภาษณ์เรื่องอาการป่วยของพระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์นั้นมดดำก็ว่าคุยกับแอนนาไปแล้วว่าโมเอ้ยลูกไม่ต้องเครียดไม่ต้องโกรธไม่เคยอะไรเลยเขาเสียใจที่ไปด่าเขาแรงมดดำไม่ได้ด่านะคะเดี๋ยวก่อนเข้าใจผิดเข้าใจกันใหม่มดดำไม่เคยด่าอย่างนั้นเรียกว่าด่าหรอไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดเป็นบ้าหรอไอก็มีโทรศัพท์ก็มีไม่โทรมาหาล่ะคุยกับแอนนาไปแล้วอยู่กับแอนนาทุกวันส่วนที่โมบอกว่าร้องไห้3วัน3คืนเศร้ามากมดดำก็กล่าวว่าเราต้องนอนลูกบอกคุณโมต้องนอนลูกแล้วอย่าไปฟุ้งซ่านมันผ่านไปแล้วลูกเนาะต้องพักเหนื่อยแล้วมันหลายเรื่องเนาะ